สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ Benz Mariben อีกแล้วนะคะ วันนี้อาจจะเห็นแบบว่าแปลกๆไป เพราะว่าเรากำลังอยู่หน้ากระจกนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดโต๊ะเครื่องแป้งกันมาดูว่าโต๊ะเครื่องแป้งเรานะคะ มีอะไรบ้างนะคะ อันนี้เป็นโต๊ะเครื่องแป้งที่อยู่ที่คอนโดนะคะ ไม่ใช่ที่บ้านนะก็จะแตกต่างจากโต๊ะเครื่องแป้งที่เราเคยเปิดไปที่บ้านนะคะ โอเคนี่ ก็จะให้ดู คร่าวๆก่อนเลยนะคะ ขอเป็นมุมนี้ก่อน มุมนี้อันแรกนะคะ ก็จะเป็นพวกทิชชู่นะคะ แล้วก็มีทิชชู่เปียกนะคะ เราจะชอบใช้เป็นทิชชู่เปียกของอันเนี้ย ซื้อจากในเซเว่นนะคะ มันจะใช้ดีมากเลยนะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นโลชั่น โลชั่นเราก็ชอบใช้เป็นโลชั่นของเด็ก ซึ่งจะต้องเป็นโลชั่น ถ้าเป็นโลชั่นของเด็กเนี่ยจะต้องเป็นสูตรที่เป็นสูตรน้ำนมอะสูตรที่มีส่วนผสมของนมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจอร์นสันฝาสีฟ้าหรือว่าเป็นเบบี้ไมล์นะเบบี้ไมล์ตัวนี้ก็จะเป็นสูตร ของผสมของที่มีส่วนผสมของนมนะคะ ชอบนะคะ ชอบใช้โลชั่นของเด็กเรารู้สึกว่า แบบผิวมันจะนุ่มมากเลย เวลามีคนมาจับมืออย่างเงี้ยก็จะชอบถามว่าทำไมมือนุ่มจังนะคะ ก็จะใช้เป็นพวกของโลชั่นของเด็กเนาะ อันนี้ก็เป็นน้ำหอมที่ซื้อมานะคะ ยังไม่ได้แกะนะ ก็ตั้งไว้ก่อนเนาะ เพราะว่าขวดเก่ายังไม่หมด แล้วก็อันนี้นะคะเป็นสแตมป์เซเว่นนะคะ ไว้เวลาที่เราอับจนไม่มีเงินนะคะ ก็จะเอาตัวนี้แหละไปแลกซื้อของกินในเซเว่นนะคะ อ่ะ มาถึงข้างล่างกันมั่งก็จะเป็นไม้คาดผม อันนี้ ซื้อมา 20 บาทนะคะ ลายเสือชอบมากเป็นคนที่ชอบลายเสือมากๆนะคะ ก็จะมีหวี อันนี้ทำคลิปเปิดไปในกระเป๋าเครื่องเปิดกระเป๋าเครื่องสำอางเนาะ แปรง แล้วก็อันนี้เป็นแปรงหัวตัดเขียนคิ้ว อันนี้เป็นของคิ้วเพจนะคะ ใช้ดีมากเลยนะ ใช้จนเนี่ยอยากให้ทุกคนดูสภาพแม่งโคตรเยินอะ แล้วก็อันนี้ก็เปิดกระเป๋าเครื่องสำอางไปแล้วลิปของนีเวียนะเบนจะชอบเป็นคนที่ใช้ลิปมันนะคะดินสอเขียนคิ้วจะเป็น ของสองแท่งอันนี้เลยนะคะ สองแท่งเบนจำไม่ได้แล้ว ซื้อมาสองแท่ง60 บาทมั้งหรือสองแท่ง40 บาทเนี่ยแหละ ถูกดีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีออกน้ำตาลแดงนะคะ น้ำตาลออกทองนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้ม ก็จะชอบเอามาผสมกันเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นลิปมันเป็นสีได้นะคะ ส่วนอันนี้เป็นมาสคาร่าคิ้วสีทองนะคะ นี่ จีน่าแกรมเนาะ แล้วก็กบเหลาดินสอ ก็คือกบเหลาดินสอเขียนคิ้วนั่นแหละ มาโซนนี้ก็จะเป็นพวกกิฟโบต่างๆนะคะ เป็นคนที่หัวฟูมาก แล้วก็จะชอบมัดผมเวลามัดผมแล้วเนี่ยเรามัดผมไม่ได้สวยไง แล้วก็จะใช้อันเนี้ยติด มันก็จะทำให้ผมเราอะดูสวยมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ใส่ไปกินส้มตำแล้วก็มีคนแม่ค้าร้านส้มตำทักแบบว่าซื้อต่างหูจากไหนสวยจังเลยคู่ละเท่าไหร่ก็คู่ละ20 บาทนะคะ ใส่แล้วมันดูสวยมากเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ที่ใส่ถ่ายคลิปบ่อยๆนะ อันนี้ก็20 บาทเหมือนกัน แล้วก็มาโซนนี้ เป็นครีมกันแดดนะคะ อันนี้ก็รีวิวไปเยอะแล้วพอสมควรแล้วเหมือนกัน อันนี้เป็นฟาริสนะคะ ครีมกันแดดที่มันสามารถกันแสงสีฟ้าได้จากหน้าจอคอมหรือแสงหลอดไฟอะไรพวกนี้นะ อันนี้ชอบมากครีมกันแดดหน้าไปแล้วนี่ก็ครีมกันแดดตัวที่ใช้อยู่นะคะ อันนี้เป็นของแบรนด์คุณจันนะ ใช้เองขายเองนะคะ แต่ตอนนี้ไม่ได้ขายแล้วนะ คือไม่ได้ขายแล้วแต่ก็ยังใช้อยู่นะคะ เพราะว่าชอบจริงๆ ใช้แล้วอ่ะมันช่วยปรับให้ผิวขาวขึ้นทันทีที่ทาเลยนะ แล้วก็ครีมตัวนี้ จริงๆมันเป็นครีมทาแก้ท้องลายนะคะ แต่ว่าเบนน่าเป็นคนอ้วนแล้วขามันแตกลาย เบนจะชอบเอามาทาตรงน่องตรงขา เพราะว่าตรงน่องอ่ะมันแตกไง ตรงน่องตรงต้นขาอย่างเงี้ยมันแตกก็ทาตัวเนี้ย แล้วมันก็หายแตกแล้วก็สามารถนุ่งขาสั้นได้ไง แล้วต่อไปก็เป็นน้ำหอมตัวนี้รีวิวไปแล้วน้ำหอมยกขานะคะกลิ่นหอมมากชอบมากนะคะ แป้ง ทาหน้า จริงๆไม่ควรเอาแป้งเด็กมาทาหน้านะ แต่เบนน่าชอบเอาแป้งเด็กมาทาหน้า ก็จะเป็น2ตัวที่ใช้คือแป้งแคร์กับแป้งจอร์นสันนะคะ จอร์นสันก็จะเป็นจอร์นสันสีขาวสูตรแบบ สูตรดั้งเดิมเลยนะ อ่ะ ต่อไปก็จะเป็นนี่ อันนี้กระเป๋ากุชชี่นะคะ เปิดรีวิวไปแล้วนะ ของข้างในก็จะมีพวกโบพวกอะไรพวกนี้ก็จะอยู่ในนี้ อันนี้ผ้าอนามัยเบนจะใช้เป็นของโซฟีทั้งคู่เลย ทั้งแบบเย็นแล้วก็แบบไม่เย็นนะคะ แบบไม่เย็นอันนี้จะเป็นยาว29เบนจะใช้ตอนคืน ส่วนแบบเย็นนะจะยาว23เบนจะใช้ตอนกลางวันนะคะ แล้วก็มีกระเป๋าสตางค์ของหมีพูเนาะ อ่ะโรออนก็จะมีอยู่2ตัวก็คือของอภัยภูเบศรอันเนี้ยเป็นว่าผู้ชายใช้ได้เพราะกลิ่นมันออกเหมือนผู้ชายกลิ่นมันออกเป็นแบบว่ายูนิเซ็กอะใช้ได้ทั้งชายแล้วก็หญิงนะคะ ส่วนตัวนี้ เป็นของ KA อันนี้กลิ่นหอมมากชอบมันมีหลายสีนะของ KA ลองไปเลือกดูแล้วก็ถูกมากๆด้วยนะคะ ใช้แล้วก็รักแร้ก็ไม่ดำนะคะ อันนี้ก็รีวิวไปเยอะแล้วพอสมควรแล้วนะคะ เป็นน้ำหอมที่มันเป็นกลิ่นแป้งเด็กนะ ดูดิใช้จนจะหมดแล้วอะแล้วก็แป้งเย็นนะคะ เป็นคนที่ติดแป้งเย็นมากเลยชอบแป้งเย็นตางูกับ โปรเทคนะคะ จะใช้อยู่สองแบรนด์นะ โอเคก็หมดแล้วนะคะสำหรับการ เปิด โต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมคลิกไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เบนด้วยนะคะ มันจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ แล้วถ้าใครเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้คลิปแรกหรือยังไม่ได้กดติดตามนะคะ อย่าลืมกด subscribe ที่ปุ่มแดงๆด้านล่างนี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอฝากช่องทางการติดตามเพิ่มเติมนะคะ ทั้งทางเพจแล้วก็ IG เป็นขึ้นไว้ให้แล้ว อย่าลืมไปกด follow กันด้วยนะคะ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย